นี่สาวๆ action ค่ะ เอาใครจะเข้ากล้องเอาเลย
สาวๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
สวยๆทั้งนั้นก่อน
เอาพี่ไปยืนด้วยไปไปเจ้าของบ้านไปยืนหน่อยไป ไปยืนหน่อยไป
อ๋อแต่งตัวเลยวันนี้อ๋อ
อันนั้นเลยก็สวยแล้ว
หน้าแรงวันวันนี้
ค่ะนี่ลูกแวดนะคะลูกแวดค่ะภาษาใต้เขาเรียกลูกแวดนะคะ นี่คือลูกแวด
เอ็ดแม่งแกเราไป อาหารพิเศษ
เนี่ยลูกแวดนึกว่ามันอยู่ใต้ดินนะถูกเคยกินใช่ไหมคะ
อ่ะอันนี้มันจมค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็ปลาไป
อ๋อไอ้นี่เราขึ้นมา
ไม่ใช่มันตระกูลค่ะไม่มันขึ้นอย่างนี้แล้วหนูปลูกไว้
ใช่ใช่เราปลูกไม่ให้ติดดินเมื่อก่อนมันจะไล่ตามดินค่ะ
ย้ายมันติดดิน ลูกเป็ด
ลูกแวดลูกแวด
ดูนะไม่เมา
ลูกแวดลูกแวดมะเดื่อมันจะอยู่ตามลำต้นแต่เนี่ยลูกมันจะไล่ไปตามดินอ่ะนะสา
นี่ก็ทำยูทูบ อันนี้ ช่อแรกมันจะอยู่ติดดินแล้วขึ้น
ใช่เนี่ยช่อแรกเนี่ยค่ะ
ช่อแรก
นี่ลูกแวดภาษาใต้ค่ะเขาเรียกลูกแวดค่ะลูกเวดลูกเวดค่ะภาษากลางก็
เวท
เป็นผลไม้คนโบราณค่ะ ค่ะลูกเวดค่ะลูกเวด ลูกมะเดื่อ ค่ะลูกเวดคล้ายๆมะเดื่อค่ะแต่ว่ามันลูกเวดมันจะอีกแบบหนึ่ง มาดูลูกเวดกัน
ปีเป็นห่วงโตปีนี้วะ
อันนี้ข้างล่าง
มันมาอยู่เร็วลงไอ้ให้ก็อยู่ไม่ให้เดี๋ยว
มาแล้วก็ย่ำมาแล้วค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นห่วงพอไปในสวนเนี่ยก็มาถึงเอามาถึงแล้วมันยังไม่บอกผีก็ที่อ่ะอ๋อนี่ลูกเยอะๆผันนี้ร้อยขอบคุณค่ะ
มันจะไปจากหลังขึ้นบนนะ
นี่ค่ะ ลูกเวดนะคะลูกเวดลูกเวดเนี่ยป้าออจะทำยูทูบเบอร์นะเนี่ยพี่
แต่ถ้าอยู่ก็กินร้อย
ค่ะลูกเวดค่ะ
อ๋อ เอาแบบนี้ไปใต้นมอยู่ก็
อ๋อค่ะ
กินร้อยอ๋อ
ค่ะค่ะลูกเวด
ใช่ปะ
เลทสุดแล้ว
อันนี้เดี๋ยวไว้เติมนะ อยากทำด้วย
ระวังระวังเอา
ขอโทษนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
งั้นเราก็นั่นหน่อยถ้าก็รออย่างนั้น
น้ำพริกราดนะคะเอาผักใส่ก่อนใส่จานนะสาเนี่ยจานเนี่ยนะสาจ๋า
เนี่ยนะสาใส่กระมังเลยดีกว่าแล้วเอาน้ำราดปะ
โอเคได้
โอเคดีกว่า
เอาเลย เดี๋ยวจัดให้สวยงามก่อนจัดให้สวยงามก่อน
จะได้สวยก่อนแล้วไปถ่ายรูป
เคลียร์ไว้
เอาสีเขียวไว้นะ
อาหารเก่งจริงๆ
เอาโรยๆอ่ะโรยๆเอาสีโอเคก่อนโอเคก่อนพอกันพอกันเดี๋ยว
เดี๋ยวช้อนคนไหม
กดใครกดมานี่แหละ
ต้องเอาช้อน
หมดเลย
ต้องเอาช้อนคนให้เข้ากันไหม
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะหมดเลยน้ำกะทิหมดเลยค่ะ
นำกะทิหมดเลยนะ
เอาหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่หมดเลยค่ะเพราะว่าดอกกุ้งมันอยู่ข้างในค่ะ
เขามีน้ำให้เราไหมไม่มีใช่ไหม
มีอยู่ในตู้เย็นใช่ป่ะ
รู้สึกว่าทั่วไป
กดใครกดมันดีกว่า
เขา ไม่แน่ใจเหมือนกันลองดูในตู้เย็นมีกี่ขวด ถ้ามีเดี๋ยวก็จะให้พี่เขามาอีก
ซื้อเข้ามาก็ได้ถ้าไม่มี
ค่ะนั่นแหละ ดี๋ยวก็ถามค่ะ
ที่ในรถก็มีในรถไง
อืม น้ำพริกมันเลิศมากนะคะคุณ
เออ เดี๋ยวแกงส้มอีกนะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
เนี่ย
ใส่ถ้วยใส่ถ้วยใส่ถ้วยใส่
เอาไปเลยเอาน้ำไปคนละขวดก่อนจะได้ดูว่าหมด
วันนี้นะคะ เดียนจะพา
อ่า
ไหม
ทุกท่านนะคะมาชิมอาหารที่คีรีวงนะคะ อันนี้เลยนะคะ
present
เลิศ
น้ำพริกอร่อยมาก
เดี๋ยวโจนน้ำพริกหน่อย โอ้สวย
ขอจานค่ะ
เอาชิมให้ดูหน่อย
ต้องมีทัพพีให้เราเนาะ
ชิมให้ด้วย อ่า
ช้อนตัก
อร่อยมากค่ะ
ช้อน
ค่ะ
อะไร ติตรงไหนคะ
กับ
ช้อนอยู่นู่น
ติตรงไหนคะ
ติดตรงนี้ค่ะ
ไม่มีที่ติอะค่ะ
ไม่มี
เผ็ดสะดุ้งเลยไหมคะ
ขายเออมีแต่ที่แดด เผ็ดแต่ชอบ
อาการเป็นไงบอกหน่อยนะ
อันนี้แกง ก็ได้
แกงเหลืองแกงเหลืองแกงส้มแกงส้มภาคใต้ค่ะ
เอานี่
นี่จะวักเนี่ยนะขวัญนะเนี่ยนะนาสาเนี่ยจะวัก
ร้อย
เอาจะวักไป
เติมตัวละขวดโอ้ยกระโดด
ใครมีอะไรคมๆบ้างไหม ใครมีอะไรคมๆบ้างไหม
ไปแกงตาแกงส้ม
อ๋อ
ช่วยข้างหลัง
ตักเลย
อ๋อมีเลยใช่ไหมคะ
เอาข้างหลังส่งไปคนละขวดของใครของมันรับผิดชอบเองเอา
ระวัง ผม ใส่หม้อเลยจ้ะ จับแน่นๆจับแน่นๆ
นี่ไงมีแล้ว
อ่ะ อีนะวันรับเนี่ยมีใครนั่งมีใครนั่ง
ต่อไปจะเป็นการเทแกงเหลืองค่ะ
ใครยังไม่ได้น้ำหยิบข้างหลังนะคะ
นี่ของหนูใช่ไหมคะ
น้ำหมดแล้วหนึ่งขวดยังเหลือข้างหลังอีกหยิบน้ำ
จับไว้
เดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวผมลาดไว้ ให้หน่อยให้หน่อย
นี่มีแกงอยู่นี่แกงอยู่นี่
เฮ้ยเนี่ยผมไม่กิน
อุ้ยทำไมทำกับข้าวเยอะแยะ
ขอบคุณครับ
นี่นะคะปลานี่นะคะได้มาจากน้ำตกค่ะ
<laughs>
เนี่ยเรา
ค่ะ
จริงมันหวานมันมันเครื่องเลยนะ
ค่ะใช่ใช่เขามารถเครื่อง จ้าพี่พักขอบคุณค่ะ
แม่พอไหม แม่
พี่พักกินด้วยกัน
มาด้วยกันเลยค่ะ
<laughs>
ไอออมาเร็ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาแกงต้มมานู้นเนี่ย
เดี๋ยวแกงส้ม
แกงต้มสั่งสอง
เอาถ้วยมาถ้วยมา
แกงส้มสองจุดสองจุดจะได้ถึงกันกินให้หนำไปเลยเหลือเฟือแกงส้มเหลือเฟือ
นางแกจะเอาถ้วยมาแกจะเอานั่นมา
แล้วแกงส้มกับอะไรเนี่ยเอาแกงส้มเก็บไว้มันถ้วยนึง
เดี๋ยวตักไปเลยตักไปเลย
เลย
หม้อดิบกับอะไรเนี่ยแกงส้มกับอะไรหม้อดิบ
เอาคูณเอาเน่
คูณค่ะออดิบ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 ค่ะออดิบหรือต้นคูณนะคะ
เอาเน่
ตัวลิ้วอีกแล้ว
ค่ะใครดึกมาก็กินได้
เนี่ยแกงส้มแขกเนี่ยมะขามแขก
นั่นน่ะ
ไม่ใช่
อร่อย
แล้วต้องแขกกันสิคะ
แถวนี้ก็จะมีเป็นส้มกันดารค่ะแกงส้มจะใช้ส้มกันดาร
เอาให้นางมันเอาแล้วอ่ะ
เอาแกงส้มแกงส้ม
ตักไม่ทัน
ตักไปอ๋อ
โอ้ถ้วยหนึ่ง
ค่ะ
กินน้ำพริกต้องกินมือ
ค่ะ นี่มีผัดอะไรเนี่ยลองจับดูสิ
ผัดเหลียงอร่อยมาก
เหลียงค่ะผัดไทยใบเหลียง โอ้แกงส้มปลาช่อนมะปลาอะไรเนี่ย
นี่ค่ะผัดเหลียงอร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเหลียงแล้วก็ต้ม กะทิผักกูด
ไปเดี๋ยวก็ไปได้
ผักกูดนะคะ นั่นผักกูด
แกงส้มแกไปได้ทั้งหมดมา
ยัง
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ้าวนี่แกง
กินให้สนุกสนานนะคะ กินให้อิ่มหนำสำราญเลย
กินแล้วนอนตื่นมา
นอนสักตื่นหนึ่งแล้วก็ไปเที่ยวมากินต่อ
กินต่อ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งชมก่อนจ้ะจ้ะ
อ๋อ
เก็บภาพก่อนนะคะนี่ค่ะ เนี่ยกับข้าวพื้นบ้านอย่างเนี้ยถูกใจ บอกว่างดหมูงดไก่นะคะ เอาพื้นบ้าน
หมูก็ไม่กินเนื้อก็ไม่ทานนะเราไปกินกับเพื่อนเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนจะกินเนื้อเราก็สอน
ค่ะ
ไปกินแรง
ค่ะ คนตอนนี้เงียบหมดเลยค่ะ ทุกคนเงียบหมดเลยค่ะ
เราจะไปคุยกัน
ตอนนี้จะไม่คุย
ไม่ค่ะไม่บอกว่าเวลากินไม่คุยค่ะ
โอ้ย
กินไม่ทันค่ะ
อร่อยไหมน้องเอ็นอร่อย
เนี่ยไป
เจ้านี้เราสั่งทุกรอบเลย
ที่บ้านก็สั่งเยอะเลยนั่งสบายนะตัวเองทำอะไรพี่ด้วยนะ ตัวเองลงไปบ้านทำไม่เป็นนี่ พี่ทำไม่เป็นรีวิวพี่ทำไม่เป็น
เนี่ยเก่ง อะไรนะ
ตอนนี้นะลง YouTube นะพี่สุภักดิ์ช่องป้าออพาเพลินเพลิน
ตัวเองทำให้พี่ด้วยดิ
ใช่
เอามาเที่ยวบ้าน
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรามาบ้านปู่อินนะคะนี่กับข้าววันนี้เนี่ยบ้านปู่อินค่ะ วันนี้เรามาที่บ้านปู่อินค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไป
อะไรเนี่ย อ๋อ
ค่ะ
เยอะ
ไอ้น้องก็ดูห้องเลยเดี๋ยวพี่พอเดี๋ยว
นี่คือพี่สุภักดิ์นะคะ เจ้าของปู่อินนะคะที่พักนะคะ
เห็น ถ่ายรูปคู่กับนาวาอยู่
ค่ะ
เธอน่ารักสาวๆเราต้องสวยจังเลยนะ
คนนี้ก็สวยแต่เลย
ตาน่ารัก ตาน่าคล้ายๆพี่สาลีนะ
ค่ะค่ะ
แต่พี่ตกหลุมนะ
อันนี้พี่สุภักดิ์นะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
เจ้าของปู่อินค่ะจ้ะ
เนี่ยนามสกุลเดิมป้าธรรมการนะนั่นลุงหมิงเจ้าสุดการนะ ลุงหมิงอยู่ใกล้อเลยบ้าน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตาดี
ค่ะ